เฟอีนอยู่ไม่เกิน สี่จุดห้า ไม่เกิน สี่จุดห้า นะครับ อ่ะเสร็จแล้วในการสวนกาแฟ การสวนกาแฟ เราก็เตรียม นะครับกาแฟสามช้อนโต๊ะ เอ้ยไม่ใช่สามช้อนชาปาดหรือหนึ่งช้อนโต๊ะปาด ใส่ลงไปในเหยือกแล้วก็ใส่น้ำเย็นสามแก้วน้ำร้อนหนึ่งแก้ว พอใส่เสร็จเราก็เอานิ้วก้อยจุ่มลงไปในน้ำกาแฟ นับหนึ่งถึงยี่สิบถ้าเป็นความร้อนพอทนได้ ก็ว่าก็นับว่ากาแฟที่เราทำเนี่ยมีอุณหภูมิ ที่จะใช้สวนทวารได้แล้วนะครับ เราก็มา ใส่เจ็ดรีท็อกพลัสวิตามินลงไป นะครับพอใส่เสร็จ นะ ก็ให้รู้ว่าเจ็ดรีท็อกพลัสเป็นวิตามินที่มีประกอบด้วย บี หนึ่ง ซึ่งสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย บี สอง ก็ยังซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนสึกหรอให้ บี สาม ก็เพิ่มภูมิต้านทาน ช่วยเผาผลาญไขมัน บี หก ก็ยังคง สารเอาไป เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายแล้วที่สำคัญนะครับ มันเป็นตัวช่วย เปลี่ยนกรดไลโนเลอิกแอซิด ให้เป็นพรอสตาแกลนดิน อี หนึ่ง ป้องกันหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองตีบ เปลี่ยนอะมิโนทริปโตฟานให้เป็นเซโรโทนิน เป็นตัว ลดความเครียดให้กับ ร่างกายทำให้นอนหลับสบายขึ้น ป้องกันการเกิดโรคนิ่วไต ของพวกที่รับประทาน วิตามินซีในขนาดสูงๆวิตามิน บี สิบสอง ที่ใส่ไปก็เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย สร้างเม็ดเลือดแดง ป้องกันไขมันพอกตับนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง การ <coughs> เราใส่หลังจากใส่วิตามินเจ็ดรีท็อกพลัสลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดวาล์ว นะปิดวาล์ว พอปิดวาล์วเราก็เอาน้ำเทใส่ไปในถุงดีท็อกหรือขวดดีท็อก นะครับ แล้วก็ดูถ้าหากเราเป็นคนสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบห้า เราก็เติมน้ำอุ่นลงไปอีกสองร้อยซีซี คือน้ำเย็นสามแก้วน้ำร้อนหนึ่งแก้วเนี่ย มันจะได้ออกมาประมาณ หนึ่งพัน ซีซี แต่ถ้าเราอยากได้ หนึ่งพันสองร้อย ก็เราก็เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำอุ่นลงไปให้ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับเสร็จแล้วก็ เปิดวาล์วแต่ต้องยกสายยางให้สูงกว่าระดับน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลเข้ามาในท่อ เข้ามาจนถึงบริเวณที่เรา ปิดไว้นะ พอเสร็จสับปิดวาล์วเรียบร้อยเราก็ เอาเจลทาที่ปลายสายประมาณสามนิ้วแล้วก็หยอด ใส่ไปรูทวารตะแคงขวาเปิดวาล์วน้ำก็จะไหลเข้าไป ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟให้เรา ก็อย่างที่ทราบเดี๋ยวนี้การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเราก็แนะนำให้ทำวันละสองครั้งตื่นเช้าครั้งหนึ่งแล้วก่อนนอน หลังอาหารสองชั่วโมงอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นดอกเตอร์ชินยะแนะนำไว้ นะครับ พอเราปล่อยไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ถ้าหากเกิดปวดถ่ายแล้วก็ปิดวาล์วนะครับปิดวาล์ว หายใจเข้าลึกๆเป่าลมออก หายใจเข้าลึกๆเป่าลมออกอีกพอปวดหายปวดแล้วค่อยเปิดน้ำ ใหม่พยายามอ่านให้ได้สิบสองนาที นะครับแล้วนวดบริเวณใต้สะดือ จากด้านซ้ายไปด้านขวาก่อน เป็นวงกลม ระหว่างนั่งถ่ายก็ให้ นวดจากขวา ไปซ้ายนะครับ แล้วท่านั่งยองๆสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นท่าที่ดี เพราะมันจะกดกดด้านข้างของลำไส้เนี่ย ทำให้ถ่ายสะดวก นะครับ อันนี้เป็นท่านั่งของ นั่งชักโครกนั่งชักโครกก็ให้โน้มตัวไปข้างหน้า เพื่อให้หน้าท้องกดกับหน้าขาให้มีแรงบีบของลำไส้ ทำให้ถ่ายสบายขึ้น ทีนี้ก็มาพูดถึงการดูดซึม ของกาแฟเข้าไปในตับ ก็เราก็รู้อยู่ว่าในตับเนี่ยในเส้นในลำไส้เนี่ยมีเส้นเลือด เล็กๆมาหุ้มตับอยู่เยอะแยะหมดก็เพื่อจะสวน เอาเพื่อจะดูดซึมเอาน้ำเข้าไปในตับรวมทั้งวิตามินวิตามินเค นะครับ ครับพักสักครู่นึงครับ ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เราก็มาเล่าเรื่องทบทวนเกี่ยวกับสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เสร็จแล้วเราก็พูดถึง สาธารณสุขของประเทศไทยซึ่งกำลังมีปัญหามากมาย ซึ่ง เราก็จะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆในระหว่างนี้นะครับ ในระหว่างสงกรานต์เนี่ยในช่วงหนึ่งที่เราจะ ผม ก็ไป เรียกว่าไปธุระปะปังด้านนอกก็จะท่านก็จะได้ดูเป็นเทปซะส่วนใหญ่ ก็ขอประทานอภัย แต่ทีนี้ ความทุกข์ยากของการเจ็บป่วยเนี่ย มันไม่ได้มีสงกรานต์อะไรกับเราหรอกถ้ามีอะไรก็โทรโทรศัพท์คุยกันละกัน เวลาเราดูแลตัวเองเนี่ยต้องระวังหน่อยในระหว่างสงกรานต์ ที่ต้องดูแลอย่างยิ่งก็คือน้ำ น้ำที่เราเล่นเนี่ยครับ ปรากฏว่าเราพบว่าอย่างนี้ครับ เจ้าน้ำเนี่ยบางทีมันอาจจะสะอาดไม่สะอาดไม่รู้แหละ แต่เชื้อโรคประจำถิ่นที่อยู่ตามผิวหนังมือเราเนี่ย มันกลายเป็นตัวที่น่ากลัวกว่านะ เพราะฉะนั้นจะเล่นสงกรานต์ก็คงจะต้องล้างมือ นะ ไอ้กินร้อนช้อนกลางก็โอเคแหละแต่มือเนี่ยต้องล้างบ่อยหน่อยเพราะอะไร เพราะเราเล่นน้ำเวลาเขาสาดน้ำมาอาจจะคันตา มือเราซึ่งมีเชื้อโรคอยู่เราขยี้ตาเมื่อไหร่เป็นเรื่องเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปที่ดวงตาทำให้ตาอักเสบอะไรต่ออะไรมันก็ตามมาเยอะแยะหมดตกลง น้ำที่เขาสาดเราสาดไม่สะอาดไม่รู้แหละแต่มือเราต้องสะอาดเพราะว่า ในช่วงเล่นน้ำเราจะมีการขยี้ตาเรา แคะขี้มูกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้ระวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้แดดอุณหภูมิกลางแดดประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า องศาเนี่ย ถ้าโดนน้ำ ส่วนมากก็เหมือนจะแกล้งกันนะนะเอาน้ำแข็งใส่ไปในน้ำแล้วก็สาดมา เราก็จะร้อนหนาวสลับกันอันนี้สามารถทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ เป็นหวัดได้ภูมิต้านทานลดลงเป็นหวัด หรือ ปะเหมาะโชคร้ายกลายเป็นปอดบวมเลยก็ยังมี ก็เล่นน้ำก็ระมัดระวังนิดนึง แล้วไปในขีดในเขตที่เขาใช้แป้งมาปะหน้าอะไรต่ออะไรนะมีโอกาสก็ล้างออก อย่าให้มันแข็งตึง อยู่บนในใบหน้า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่หลังนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มสุรา หลีกเลี่ยงการดื่มสุราเล่นน้ำ เพราะว่าแดดมันร้อนจัด การดื่มสุราด้วย กับแดดที่ร้อนจัดด้วยมันอาจทำให้ท่านเสียชีวิตได้เลย ไม่ใช่ของ ที่จะประมาทได้นะครับอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็มาอะไรอีกเล่นสงกรานต์ก็ตัวเปียก ตัวเปียกอย่าให้ผ้ามันเปียกแล้วแห้งบนตัวนะครับ ถอดเสื้อออกแล้วพลิก แล้วไปตากให้แห้งแล้วหาเสื้อใหม่มาใส่ ขณะเดียวกันตัวเปียกเนี่ย จะเลิกเล่นแล้วก็รีบ เข้าอาบน้ำอาบน้ำสระผมซะให้เรียบร้อย ถ้าบ้านมีน้ำอุ่นก็ควรใช้น้ำอุ่นอย่าคิดว่าตอนนี้ร้อนจะตายทำไมใช้น้ำอุ่นนะ ใช้น้ำอุ่นครับเพื่อให้ผิวหนังขยายตัวเอาเหงื่อออกเอาพิษออกมากขึ้น แล้วอาบสักเจ็ดนาทีหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นน้ำเย็นสองนาที อันนี้จะช่วยขับพิษเพิ่มภูมิภูมิต้านทานให้ร่างกายพรุ่งนี้จะไปเล่นสงกรานต์ใหม่ ปกติเขาเล่นสามวันใช่ไหม ก็ว่ากันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ระวังการเป็นไข้หวัดจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปมา ระหว่างแป้งที่เขาทาหน้าทาตาเรานะ เขาทามาก็รีบล้างออก อย่างนี้ครับ จะได้เล่นสงกรานต์ที่สนุก สนุกสนานเลย อย่าลืมนะเน้นอีกทีหนึ่งมือที่มือเราเนี่ยมันมีเชื้อโรคประจำถิ่นอยู่มันอยู่บนมือไม่เป็นไร แต่จะไปขยี้ตามเข้าไปในตาแล้วเป็นเรื่องเป็นราวรักษายาก ก็อ๋อแถมนิดนึงสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วไปเล่นน้ำนะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าใส่เพราะว่าเจ้าคอนแทคเลนส์เนี่ยมันจะเก็บกักเชื้อโรคได้ ถ้าน้ำมันสกปรกหรือเราขยี้ตาแล้วคอนแทคเลนส์นั้นนะครับ มันก็จะมีเชื้อนะ มันก็จะมีเชื้อโรคอยู่ ก็เราก็ต้องมาแก้ไขกันนะ อ่ะแล้วเสร็จแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เราดูหนุ่มสาวนะครับ สงกรานต์นี่อย่าคิดว่าไม่มีรายการ รายการอะไรนะ วาเลนไทน์หรือลอยกระทงนะครับเยอะเลยครับเล่นน้ำเราเพลียๆ เด็กเด็กเล็ก จะไปพลาดพลั้งเนี่ย <coughs> คือนับไปเถอะครับ หลังจากนี้เมษาพฤษภามิถุนานับไปเก้าเดือน มีพลั้งเผลอ ไปตั้งท้องเยอะ ระมัดระวังนิดหนึ่งอย่าให้มันเกิดเรื่องพวกนี้แล้วมันจะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจสำหรับ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัตินะครับ ก็มีเรื่องที่ต้องฝากไว้สำหรับวัฒนธรรมไทยก็อย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไปเล่น ในกรุงเทพก็สีลมเนาะสีลมน่าจะเข้าท่ากว่าที่ เดี๋ยวนี้ <coughs> ที่ข้าวสาร ที่ผมไปสำรวจสำรวจมาก็อย่างนั้นน่ะสีลมก็จะแน่นมามากกว่า เจ้าหน้าที่ดูแลได้ดีกว่า คนดื่มสุราตีกันทะเลาะกันไม่ค่อยมี ก็ว่ากันขอให้เที่ยวกันให้สนุกสำหรับ สงกรานต์นะนะผมก็ อยากจะบอกเราอย่างเงี้ยแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็อ๋อมีอีกอาหารอาหาร อาหารพวกข้าวผัดปูข้าวผัดทะเลอะไรนี่เลี่ยงเลี่ยงหน่อยครับ อย่างที่ผมบอกใน ในตรงเนี้ย มันมีแบคทีเรียที่ผิด พิษของมันชื่อ endotoxin ซึ่งมันไม่สามารถถูก ทำลายด้วยความร้อน รับประทานไปอร่อยดีอีกสามชั่วโมงเจ้าพิษ endotoxin ทำพิษ มีทั้งคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเป็นเลือดเลยก็มี ก็ให้ระวังนิดนึงก็ เล่นไปกินไปก็อาหารตอนนี้ปลอดภัยที่สุดอย่าเป็น ข้าวผัดได้นะครับ ข้าวผัดก็อะไรล่ะ กระเพราเนื้อกระเพราหมูไข่ดาวจะปลอดภัยกว่าข้าวผัดปู นะ แล้วก็ เกลือ แกงกับข้าวราดแกงเลี่ยงกะทิหน่อยก็ดีครับ เป็นแกงป่าเนาะแกงเทโพก็น่าจะปลอดภัยกว่า แกงเขียวหวานไก่ที่กะทิเยอะๆฮะ มาก็ มีอะไรอีกอาหารแล้วน้ำแล้ว เล่นน้ำระวังอย่าไปดื่มสุรา นะอากาศร้อน ปนหนาวกับน้ำแข็งเนี่ยมันปอดบวมได้ก็นะ ระมัดระวังนิดหนึ่งช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคนอื่นรักษาวัฒนธรรม พวกฝรั่งฝรั่งมาก็อย่าไปไอ้นั่นเขาเขาอาจจะไม่ถือตัวนะแต่ว่า ถ้าเป็นภาพออกไปไม่ไม่เหมาะ เป็นภาพที่ไม่น่าดู เห็นไหมครับเด็กเขามาสัมภาษณ์กันว่าสงกรานต์เห็นอะไรมั่งไอ้สิ่งที่เด็กเห็นนะโอ้โห ถ้าไม่เฉพาะคน เขียน เขียนเรื่องราวให้เด็กอ่านเนี่ยถ้าเด็กเห็นจริงอย่างนั้นจริงมันไม่ มันไม่ถูก <laughs> ไม่ถูกกับวัฒนธรรมไทยระมัดระวังนิดหนึ่งก็ดีแล้วก็มีอะไรอีกที่ผมจะบอกเรื่องสงกรานต์ก็ คงจะไม่มีละก็มาเรื่องการสูบล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ คือช่วงนี้นะครับ ที่ใช้บริการกับ กับเราโทรศัพท์ไปแล้วส่งของส่งเนี่ย ผมมีปัญหาเรื่องทางไปรษณีย์ของส่งช้า ถึงท่านช้าปรากฏว่าหลายแห่ง ก็ยังผมกำลังตามมาอยู่ว่าทำไม ไปรษณีย์จะหยุดงานเร็วขนาดนั้นเลยลองดูอยู่นะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส ไปแล้วของก็ยังไม่ได้รับก็มี แล้วมีอีกรายหนึ่งผมขอเรียนอย่างนี้ครับ ปรากฏว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้รับ ของ เราโทรเราเช็คไปทางไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์มีหลักฐานครบถ้วนหมดเลย ว่าวันที่ไปส่งของที่บ้านท่านเนี่ย ไม่มีใครอยู่บ้านก็เลย เสียบเจ้าบัตรให้มาเอาของที่ไปรษณีย์ วันรุ่งขึ้นก็มีคน ที่เอาบัตรมาเอาของมีบัตรประชาชนมอบอำนาจเรียบร้อย เอาของไปแล้วอะครับ เอาของไปหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็น่าจะต้องตามกันว่า ใครที่เอาใบมอบอำนาจของท่านไปเอาของที่ไปรษณีย์ ก็ช่วยตรวจกันตรวจตากันเดี๋ยวคงได้ของนะครับ <laughs> นะ ก็ ยังไงก็ขอประทานอภัยช่วยเช็คไปที่ไปรษณีย์เดี๋ยวเขาก็มีชื่อให้ครับว่าใครมาเอาของของท่านแล้ว นะ อย่างเงี้ยไปรษณีย์เขาก็บริการดีนะสมัยนี้นะสามารถเช็คได้หมด ว่าของแล้วมีใครมารับที่ไปรษณีย์มีบัตรประชาชนมีอะไรต่ออะไรไปดูที่ไปรษณีย์